สวัสดีคนวันศุกร์คะสิบห้า วันนี้นะคะ สิบห้า วันไหนเล่าสิพี่ฝน สิบหก มีนาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนวันศุกร์นะคะ เป็นการดูภาพรวมโดยประมาณไม่ได้ระบุเจาะจงเฉพาะบุคคลแต่อย่างใดนะคะ เป็นภาพรวมๆใน สิบห้า วัน คนวันศุกร์คะ ช่วงนี้อย่าใจร้อน ไม่งั้นความใจร้อนของคุณจะเผาผลาญตัวเอง และทำให้การตัดสินใจของคุณน่ะ มันไม่น่ารักกับสำหรับสำหรับชีวิต โอเคไหม เธอขา ช่วงนี้ใช้เงินแบบพอประมาณ เนาะ เหมือนถ้าใครใช้บัตรเครดิตอยู่อะ แล้วแบบ ซี เอฟ เยอะหรือรูดปรื๊ดเยอะ อันเนี้ยมันจะไม่น่ารักสำหรับชีวิต มันจะกลายเป็นแบบว้ายเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูแลเรื่องการเงินให้ดีด้วย แล้วก็ใครทำงานประจำอะไรอยู่ อย่าเพิ่งบอกว่า เหมือนแบบพอเจอแบบ ผู้ใหญ่ คนที่มี อายุงานมากกว่า หรือคนที่เป็นหัวหน้างานพูดจาไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันศุกร์ก็อย่าพูดคำว่างั้นลาออก หางานใหม่ให้ได้ก่อนในเศรษฐกิจแบบนี้ อย่าเพิ่งออก แต่ถ้าคุณสัมภาษณ์ไปแล้วนี่ไม่ไม่ว่ากันนะ สัมภาษณ์งานใหม่แล้วต้องดีกว่าเดิมนะ อย่าคิดว่าหนีจากที่เก่าแล้วจะเจอ มันอยู่ที่เรานะ หนีจากที่เก่า แล้วจะเจอที่ใหม่ที่มันดีกว่า เวลาคนเราหนีทุกข์อะคิดว่าที่ใหม่มันต้องดีกว่าเสมอ แต่ลืมคิดอีกด้านหนึ่งว่า ถ้ามันไม่ดีหรอวะ นึกออกปะ คิดดีๆก่อน ถ้าอยู่ในมวลอารมณ์แบบนั้น เป็น สิบห้า วันแห่งเตือนว่าอย่าอยู่ในมวลอารมณ์ที่ครุกรุ่น นึกออกไหม เข้าใจคำว่าครุกรุ่นป่ะ มันใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังด้วย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับการงานอาชีพ หากคุณจะหางานใหม่คุณหาได้เลย จะมีคนแนะนำไปสัมภาษณ์ ตืดตืดตืด มันนามันหนกเรียกเงินเขาไปก่อน ต่อรองเป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ โอเคไหม แล้วก็ถ้าใครนะคะ คิดอยากจะไปสอบราชการ มีราชการบ่งชี้ให้เห็นเลยค่ะ โดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรม ไปนู่นเลยค่ะ อีเจฝนมันกล่าวนะคะ เอ่อ แล้วอะไรนะ ปอปอช อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเกณฑ์เข้าไปได้ นะคะ สำหรับใครที่มีบุตรหลาน บุตรหลานของคุณอยากจะไปเรียนเปลี่ยนสถานที่เรียน พี่ฝนบอกเลย มีมหาวิทยาลัยหนึ่ง ของประเทศที่คุณคาดหวังไว้ คุณก็จะได้เช่นกัน อันดับ ไม่อยากเอ่ยชื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าบ่งชี้นึกออกไหม ใครที่จะเรียนกฎหมายอ่ะ ต้องไปที่มหาวิทยาลัยนั้นของประเทศไทยอ่ะ นึกออกปะ เนาะ นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย จะดี จะเป๊ะปัง เนาะ แล้วก็ใกล้ๆ นิติศาสตร์ทำนะ นึกออกไหม ก็จะมีมหาวิทยาลัยใกล้เคียงก็จะได้เช่นกัน แล้วก็ส่วน คนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะคุณเข้าแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ ไปทำตัวเองให้อยู่ในมือถือให้ได้เลยน่ารักเลยไม่ว่าคุณขายสิ่งใดก็ตาม น้ำหอมในสมัยก่อนคุณเคยคิดไหมคะว่าในโลกออนไลน์น้ำหอมจะขายผ่าน ออนไลน์ได้ทุกคนต่างคิดว่าน้ำหอมจะต้องได้ดม ปัจจุบันน้ำหอมขายดีมากในโลกออนไลน์เห็นไหมคะอะไรก็เกิดขึ้นในมือถือแล้วสร้าง แพลตฟอร์มหน้าร้านของคุณในโลกใบนั้นได้แล้วสำหรับคนที่มีไม่กล้าที่จะทำ ลองดูค่ะ ยังดีกว่าปล่อยให้ตัวเองแบบแก่แล้วแก่เลยอ่ะนึกออกไหมเรายังทันอยู่อย่าปล่อยให้ตัวเองแบบไม่รู้ไม่รู้ก็ถามเราเกิดในยุคที่มี Google นะคะ YouTube ก็มี เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปถามใครเพราะว่าคุณอาจจะแบบถามใครแล้วรู้สึกไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ลองเสิร์ชดูช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ มาคุณพ่อคุณแม่ท่านที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสายตาหลังหัวใจ ไม่ว่าไม่ไม่รู้ว่า ใครเป็นยังไงแหละดูแลเรื่องอาหารการกินเกี่ยวกับ คอเลสเตอรอลนะคะหรืออะไรไปเกาะตามเส้นเลือดอย่างเงี้ยค่ะบางบางท่านอาจจะต้องกินยาความดันบางท่านอาจจะต้องกินยา ลดไขมันอยู่อันเนี้ยต้องดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดีแล้วดื่มน้ำ บอกท่านนะไม่ใช่ตัวตัวคุณด้วยแล้วก็ตัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยจะน่ารัก มาถึงคู่ชีวิตละอิวสำหรับคนมีคู่นะคะคุณเกิดวันศุกร์ช่วงนี้แฟนจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน ก็จะงานจะเยอะนะคะงานจะเยอะแต่ถ้ามีเวลาอยู่ด้วยกันปุ๊บก็กลายเป็นว่า หาเรื่องกันไปกินทำความสะอาดบ้านนึกออกไหมคะ ใช้ชีวิต แบบชีวิตคู่แบบ น่ารักแต่เป็นเป็นสิบห้าวันที่คนเกือบจะทุกวันแล้วนะเท่าที่ดูมาเนี่ย อะไรอยู่ไหนอย่างไรนึกออกป่ะอยู่ไหนซิบอกมาอะไรอย่างเงี้ย พอกันซะก็จบจบบริสุทธิ์ใจอ่ะเธอไม่มีอะไรเคลือบแคลงอ่ะไม่มีอะไรในกอไผ่อ่ะ แถลงข่าวออกไปซะว่าชีวิตฉันสดใสสว่างไม่ได้กลิ่นอะไรตุ่ๆแต่ถ้าเกิดว่า คนวันศุกร์ได้กลิ่นตุ่ๆถามเลยค่ะไม่ได้ชี้โพงให้กระลอก what happened จะได้ไม่คาใจนึกออกปะ มามาถึงคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคนโสดและเกิดวันศุกร์จะมีคนอายุมากกว่านะคะมีตำหนิเข้ามามีตำหนิหมายถึงอะไรพี่ฝนมีไฝเหรอไม่ใช่มันหมายถึงผ่านการมีชีวิตคู่และมีครอบครัวมาแล้วอย่างระยะหนึ่งเห็นไหมคำว่าตำหนิหมายความว่าเขาผ่านการใช้ชีวิตคู่แบบแต่งงานมาแล้วแล้วเขากำลัง กำลังจะโสด แต่ยังไม่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีพันธะผูกพันเรื่องบ้านรถที่ดินลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม จะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ย ก็คิดว่าให้เขาไปไปจัดการตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ได้เป็นมือที่สาม เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจของเขาจะดีกว่า จริงป่ะ ถ้าเราเป็นเครื่องมือแล้ววันหนึ่งเราโดนบ้างเราจะรู้สึกยังไง จริงไหมคะคนวันศุกร์ ใจเย็นๆก่อน ถ้าเราเข้าไปแล้วมันเดือดร้อนก็ไม่ดีใช่ปะล่ะ ผิดศีลสามเนาะ มันก็ไม่น่ารัก เธอเชื่อไหมว่าศีลสามเนี่ยสำคัญเกี่ยวกับการทำมาหากินด้วยนะ เชื่อเถอะ อย่าไปลอง มันน่ากลัวจริงๆนะเธอ เกี่ยวกับการเงินกับภาวะการทำมาหากินเนี่ย มาถึงสุขภาพคนวันศุกร์ในช่วง สิบห้า วันนี้ เขาอยากบอกให้ตัวเองอะระวังเรื่องขาเข่าให้ดีด้วย แล้วก็เหมือนแบบ อาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ย ลมแก๊สเยอะประมาณนี้ ร้ายแรงไหมคะคุณพี่ ก็กินอะไรแบบว่ากินน้ำบ่อยๆหน่อย จิบน้ำบ่อยๆ ไม่ใช่ซัดอัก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 นึกออกไหม จิบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ กินอาหารอย่ากรุบกรอบมากนัก ถ้ากรุบกรอบมากนัก ลมในท้องก็เยอะเช่นกัน ปวดท้องใครว่าไม่ทรมาน ถ้าใครไม่เคยเป็นเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ย เคยเป็นไงและอธิบายถูก ยังไงแล้วก่อนจะจากกันไป สิบห้า วันนี้ก็ขอให้คนวันศุกร์มีความสงบร่มเย็นในใจ นะคะ move on ยังไงต่อกับชีวิต โดยอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่รู้สึกตัว แต่ไม่ต้องพ่นพิษใส่ใครได้ ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณและทีมงานด้วย ขอบคุณค่ะ